จะได้มารีวิวคันเหลืองคู่ใจที่แม่งโคตรหล่อไฟสนามคือแบบแสบตาอย่างหล่อเลยนะครับนะก็มันเท่อย่างวะล้อมันแบบไม่เคยเห็นที่ไหนถูกต้องครับน้องชายมันคือล้อคาร์บอนนะครับนะไปดู ล้อคาร์บอนนะครับล้อคาร์บอนนี่อยู่ซื้อมา 10,000นะครับนะหมายถึงแค่ล้ออย่างเดียวนะไม่ได้รวมพวกฟี่ลวดหรือว่ายางนะครับยางคันนี้ก็จะใช้เป็นยางอิสไมดัส สวัสดีทุกท่านบุรุษนักบิดรถทุกคนนะครับผมก็โยผม Plum racing คนเดิมนะครับนะวันนี้จะได้มารีวิวคันเหลืองคู่ใจที่แม่งโคตรหล่อไฟสนามคือแบบแสบตาอย่างหล่อเลยนะครับนะก็ไม่ได้ act art อะไรนะก็ลูก74ชัก11มิลนะครับนะอยู่ๆก็บอกสเต็ปลูกจริงๆอยากจะหมกนะแต่ไม่รู้จะหมกเพื่ออะไรเพราะทุกวันนี้ก็ไม่มีใครขี่รถด้วยแล้วก็74ชัก11เดี๋ยววันนี้จะพามาดูอะไร ทั้งคันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับนะโอเคไป เราจะมาเริ่มกันที่ชิ้นบนนะครับก็จะเป็นประกับ RM ตัวเล็กตัวจิ๋วเพราะว่าเป็นตัวใหญ่เนี่ยมันจะปาดชุดสีอย่างนี้นะครับผมไม่ค่อยอยากจะเสียชุดสีเท่าไหร่ก็เลยเอาเป็นตัวเล็กตัวจิ๋วนะครับนะ แล้วขอขิงหน่อยรถเป็นไม้ฟ้านะ ไม้ฟ้าเข็มแดง เอาเรื่องจัดชุดสีเนี่ยเป็นชุดสีแท้เบิกทำนะครับก็แค่ชุดสี เบิกชุดสีสีขาวมารวมทำอ่ะจ่ายไป10ใบเทาเขาทอนมา2ใบแดง โอเคแล้วก็ส่วนทีเนี้ยหลายคนคงแบบว่าเห็นล้อเนี่ยทำไมมันเท่อย่างวะล้อมันแบบไม่เคยเห็นที่ไหนถูกต้องครับน้องชายมันคือล้อคาร์บอนนะครับนะไปดู ล้อคาร์บอนนะครับล้อคาร์บอนนี่อยู่ซื้อมา 10,000นะครับนะหมายถึงแค่ล้ออย่างเดียวนะไม่ได้รวมพวกฟี่ลวดหรือว่ายางนะครับยางคันนี้ก็จะใช้เป็นยางอิสไมดัสนะวัยรุ่นก็เป็น ยาง IRC เป็นยางแข่งนั่นแหละยางอิสไมดัสนะวัยรุ่นแล้วก็ปั๊มเป็นรู้สึกตัวนี้จะชื่อเมาส์มั้งปั๊มเมาส์นะครับผมเป็นงานเทียบเพราะว่าจริงๆคันนี้มันเป็นรถประกวดไงส่วนจานใช้เป็นจานตันนะครับไม่มีรูระบายเลยเป็นจานตันของ CCP นะครับ เท่จัดของแท้ก็บอกต้องขยับได้เหรอ อันนี้ <laughs> มันขยับไม่ได้ แล้วก็ เครื่องนะครับก็ตามเป็นตามที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละเดี๋ยวค่อยดูว่ามันเป็นชัก11ได้ยังไงนะครับนะโอเค ต่อไปนะครับเครื่องครับเรามาพูดถึงเรื่องเครื่องกันต่อก็คือเครื่องเนี่ยจะเป็นฝาคลัตช์ MX นะครับฝาคลัตช์ MX 4วาล์วก็ถึงใช้ฝาคลัตช์ M กันใช่ปะมันมีลูกประคองตรงนี้นะเพื่อนๆมันไม่ต้องไป ส่งคืออย่างพวกฝาคลัตช์ไนท์เนี่ยมันต้องส่งไปทำประคองคอตรงนี้แต่พวก M ไม่ต้องทำนะครับนะเดี๋ยวให้ดูประเก็นน่าจะเห็นอยู่มั้งพอเห็นอยู่แหละประเก็นตึกๆหน่อยๆโอเคประมาณนั้นแล้วก็พระเอกของเราคือท่อ PRC Racing จุบไปโดนขี้ฝุ่นเดี๋ยวติดปากอันนี้ครับเป็นท่อ PRC ของผมนะเพื่อนก็ถ้าใครชอบไม่ว่าจะรุ่นนิยมอ่ะจิงลีด PCX Wave นะครับนะสามารถสั่งท่อ PRC ของผมได้นะครับอันนี้จะเป็นสแตนเลสทั้งใบนะครับก็งานโดยรวมก็เป็นประมาณนี้หูท่อผมจะใช้เป็นหูท่อ2ชั้นนะเวลาเพื่อนๆขันนะมันจะไม่บี้นะครับนะสีก็จะประมาณนี้แล้วก็เจาะไล่เบาให้พร้อมนะผมโลโก้ดำเท่ๆหล่อๆนะครับ ถ้าใครสนใจนะสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ผมมีบริการผ่อนด้วยนะเพราะผมรู้ว่าบางคนแบบอาจจะไม่มีเป็นถุงเป็นถังมาจัดของสดเงี้ยก็เลยผ่อนได้นะครับนี่ แล้วก็ โช้คหลังใช้เป็นแกสซี่แดงโช้คหลังแกสซี่แดง arm หนุ่ย DKT นะครับนะยืด1นิ้ว ใช้ยืด1นิ้วยางหลังก็เหมือนเดิมใช้อิทไมดัตล้อก็เป็นคาร์บอนประมาณนี้เลยโอ้โหดูดิขี้ฝุ่นมันเยอะไปเพื่อน เนี่ยไปสนามยังไม่ได้ล้างเลยแต่เอามาทำคลิปให้ดูก่อนกลัวพวกเองอดใจไม่ไหวไงว่าแบบเมื่อไหร่พี่จะทำคลิปคันใหม่ลงให้ดูสักทีนะครับนะ ต่อไป มาดูใต้เบาะ ใต้เบาะเนี่ยทีเด็ดเลย รถทริปทุกวันนี้ไม่มีใครใช้ถังเดิมแล้วจริงๆบอกเลย ก็ไม่ได้แอคอาร์ตอะไรมากถังก็จะใช้เป็นถังน้ำมัน6ลิตรนะครับถามว่า ถ้าพวกเองเติมน้ำมันที่ไม่ใช่น้ำมัน E85 หรือน้ำมันพิเศษแบบพี่น่ะ จำเป็นไหมไม่จำเป็น E20 หาเติมได้ทั่วไปนะครับแต่ว่าน้ำมันพวกผมอะมันเป็นน้ำมันผสมทีเนี้ยมันไม่ได้มีทั่วไปไงเราก็เลยต้องใช้ถังใหญ่แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาไปทริปเดินทางไกลอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่า จะเรียกว่าไงนะสมมติว่าเองใช้เชื้อเพลิง E85 เนี่ยเองเดินทางไกลเนี่ยแทบจะไม่มีปั๊มน้ำมันไหนให้เติมแล้วนะครับนะโอเคต่อไปก็ regulate อันนี้เป็น regulate ของช่างเฮงสุพรรณครับวัยรุ่นป้ายเหลืองเดี๋ยวเปิดให้ดู ใช้แรงดันอยู่ประมาณนี้ ประมาณ4 บาร์ 5นะครับแจ๋วๆเลยนะครับอ๋อเอาเรื่องจัด นะแล้วก็ ให้ดูฝั่งนี้มาทีนี้มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรมากอันนี้ก็จะเป็นพักเท้าเขาเรียกว่าพักเท้าเอลิเต้นะครับนะแต่ว่าคนที่ใช้ไปทุกคนที่ใช้ไปอาจจะเจอเหมือนผมใช้ไปมันจะคลองแคงเงี้ย ผมก็เลยเอาหนังยางมารัดไว้ หมดปัญหาคลองแคงแน่นอนนะครับนะ โดยรวมก็เป็นประมาณนี้ก็ เบ็ดเสร็จเนี่ยทั้งคันนี่เอางี้แค่เครื่องอย่างเดียวนะน้องชายน้องเครื่องของเราเนี่ย แค่เครื่องอย่างเดียวอะ80ใบเทานะครับยังไม่รวม body รถยังไม่รวมอะไรเลยแค่เครื่องอย่างเดียวก็คือ 80,000 ละก็ เดี๋ยว ถ้ามีสนามมีอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะไปขี่ให้ดูใหม่เพราะว่าสนามที่ผ่านมาที่ลงไปเมื่อคลิปที่แล้วเนาะสนามมันสั้นวัยรุ่นแล้วก็ยังไม่ได้เซ็ตรถเลยก็คือมาถึงก็คือเอาไปวิ่งให้พวกเองดูเลยหน้าสะบัดอย่างเงี้ยเกือบล้มแล้วจริงๆก็เดี๋ยวจะไปทำรอมีสนามหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปให้ดูนะแล้วก็เดี๋ยวไปฟังเสียงท่อกันแต่ว่าเป็นเสียงบน dyno นะพอดีอยู่ในหมู่บ้านมันไม่สะดวกที่จะสตาร์ทเท่าไหร่โอเค ไปดูคลิปกัน เป็นไงคือลือไหมคือลืออยู่แล้วท่อ PRC นะครับถ้าใครสนใจนะไอเสียสำเร็จรูปสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่นี่เลยนะครับวัยรุ่นโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแล้วก็ช่วยตั้งชื่อรถคันนี้ให้ด้วยนะขอบใจมากวัยรุ่นไปละบ๊ายบาย